สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับรับซื้อเหรียญนะครับเพื่อนๆช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับอตอนนี้ ไลน์ตัวเก่าของผมมีปัญหานะครับยังใช้การไม่ได้นะครับ ก็เลยขออนุญาตใช้ ไลน์ตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ ไอ ดี saranrom แปดแปดแปด นะครับ นี่นะครับตามนี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เก่าของผมน่าจะโดนบล็อกแชทนะครับเพื่อนๆส่งส่งรูปเหรียญส่งอะไรมาคือผมจะเห็นนะครับแต่ว่าผมจะตอบกลับเพื่อนๆไม่ได้นะครับโดนบล็อกส่งข้อความออกนะครับก็เป็นระบบของ ไลน์นะครับที่ทำการบล็อกไม่แน่ใจว่าบล็อกกี่วันนะครับแต่ว่า ให้มาติดต่อช่องทางนี้ก่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี saranrom แปดแปดแปด นะครับสำหรับท่านที่จะส่งรูปเหรียญหรือว่าต้องการจะติดต่อทางร้านนะครับ ให้มาติดต่อช่อง อ่า ไลน์ ไอ ดี saranrom แปดแปดแปด นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับว่าให้มาติดต่อทางช่องทางนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทนะครับนี่นะครับ <coughs> เหรียญหนึ่งบาทมีแบบไหนบ้างที่ผมรับซื้อนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบแรกก่อนหลักๆเลยหลักๆที่รับซื้อนะครับก็หลายๆท่านก็รู้แล้วนะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับมีอยู่สองบล็อกนะครับอันนี้คือบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับรับซื้อเหรียญละสองร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้บล็อกช่อฟ้ายาวนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ ขออธิบายนิดเดียวครับ ขออธิบายอธิบายนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ให้ดูที่ช่อฟ้าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ช่อฟ้ายาวนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่อฟ้าสั้นราคาจะต่างกันนะครับ หลักๆปีพศรับแค่ปีสองเก้านะครับปีอื่นๆยังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้คือหลักๆนะครับแล้วก็ จะมาดู แปลกจากนี้ที่รับซื้อนะครับอันนี้ก็คือหลักๆเน้นเลยนะครับว่าหลักๆเลยนะครับปีสองเก้าช่อฟ้ายาวปีสองเก้าช่อฟ้าสั้นนะครับแต่ว่ายังมีอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ผมรับซื้อนะครับเป็นเหรียญอ่า Error Coin นะครับ Error Coin ที่ผมรับซื้อมีอะไรบ้างนะครับก็มี เอาที่ง่ายๆเลยนะครับอ่า เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ลักษณะของเหรียญทั่วไปนะครับ ถ้าหมุน นี่นะครับตัวนี้จะทิ่มลงด้านล่างนะครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ เห็นไหมครับพระเศียรกลับตัวนี้คือเหรียญปกตินะครับไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่มีลักษณะแบบนี้นะครับผมผมไม่มีตัวอย่างเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับก็เลยให้ดูเหรียญนี้แทนนะครับ ถ้าตั้งเหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน นี่นะครับ ถ้าตรงขึ้นหน้าหลังตรงเหมือนกันนะครับ อันนี้รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ หนึ่งบาทนะครับ อ่า ผมไม่มีตัวอย่าง ผมก็เลยเอาเหรียญนี้มาให้ดูนะครับ แล้วก็ต้องมีถามมาอีกนะครับว่าปีกาญจนา เดี๋ยวผมหาตัวอย่างก่อนนะครับ อ่า พระเศียรตรงนะครับ หลายๆท่านก็ถามมานะครับ ถ้าเป็นปีกาญจนาล่ะ นี่นะครับ ปีกาญจนาถ้าหมุนแบบนี้นะครับ ปกติก็คือเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าปีกาญจนาพระเศียรตรงนะครับ คือทางช่องผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ กาญจนาจะเป็นพระเศียรตรงหมดนะครับ ทั้งเหรียญ อ่า ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งบาท สองบาท อันนี้ห้าบาทก็เป็นพระเศียรตรงนะครับ ก็คือปกตินะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญที่รับซื้อก็คือเหรียญหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้รับซื้อนะครับ เป็นพระเศียรตรง รับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ยังมีหนึ่งบาทอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ทางช่องผมรับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หลายๆท่านที่ติดตามกันมาก็น่าจะเคยเห็นผมมาทำทดสอบแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องให้ดูเครื่องชั่งด้วยนะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ ตัวนี้ปกติแต่ว่าอาจจะปั๊มเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ปั๊มเคลื่อนเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้อาจจะปั๊มเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับกับกับตัวที่ผมจะพูดนะครับ ผมจะให้ดูน้ำหนักนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้คือน้ำหนักของเหรียญปกตินะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ว่าอันนี้ด้วยเครื่องชั่งที่ อ่า ไม่ได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำหนักหายไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ <coughs> เหรียญ หนึ่ง บาทซีรีส์ใหม่นะครับ แม่เหล็กดูดติด น้ำหนัก สาม กรัมนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ขาดไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แต่ว่าโดยสภาพเหรียญก็ไม่ได้ชำรุด ไม่ได้โดนเจีย ไม่ได้อะไรนะครับ ก็สันนิษฐานว่าอยู่ที่เครื่องชั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมรับซื้อนะครับ จะเป็นเหรียญตัวนี้ปี หกสอง เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูน้ำหนักนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักจะเกินมาเยอะนะครับ กับกับเหรียญธรรมดานะครับ อันนี้คือเหรียญธรรมดานะครับ การทดสอบนี้เพื่อนๆต้องมีเครื่องชั่งนะครับ นี่นะครับ แล้วตัวที่รับซื้อ สามจุดหกสอง เลยทีเดียวนะครับ ผมมีอยู่หลายเหรียญนะครับ ผมซื้อมาได้หลายเหรียญนี่นะครับ อันนี้เหรียญที่สองเนี่ยครับ สามจุดหก เหรียญที่สาม สามจุดห้าเจ็ด เหรียญที่สี่ สามจุดหกห้า นะครับ เหรียญที่ห้า สามจุดหกสี่ นะครับ เหรียญที่หก สามจุดหกหก เนี่ยครับผมผมซื้อมาได้หลายเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ยังซื้อไม่แพงนะครับเพื่อนๆรับซื้ออยู่เหรียญละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้เป็นเหรียญที่มีความหนากว่าปกตินะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้คือหนากว่าปกตินะครับ เดี๋ยวผมเอาเหรียญเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ผมจะมีแต่ตัวแปลกๆนะครับ นี่นะครับ ความหนาจะผิดกันเลยนะครับ ตัวนี้คือตัวธรรมดานะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่อ่า นี่นะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ดูตัวนี้นะครับ ตัวที่หนากว่า สามจุดหกสี่ นะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแสงไฟมันสะท้อนนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่สามารถ ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆเพิ่มการค้นหานะครับ นอกจากจะดูแต่ว่าเป็นพระเศียรตรงพระเศียรกลับแล้วนะครับ ก็ ยังสังเกตความหนาของเหรียญได้อีกด้วยนะครับ นี่นะครับ มันจะหนากว่าปกติเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ เจอก็ซื้อเก็บไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมได้มาหกเหรียญนะครับ ก็ถ้าใครมีเยอะๆนะครับ อยากจะแบ่งปันก็ลองลองทักมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี saranrom แปดแปดแปด นะครับ ตอนนี้ใช้ ไลน์ ไอ ดี saranrom แปดแปดแปด ก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ลองลองไปสังเกตดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รับซื้อ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลองลองส่งมาดูนะครับ ถ้าใครมีเยอะๆนะครับ หรือว่าถ้าใครมีก็เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ รอราคาในอนาคตนะครับ เหรียญกลุ่ม Error Coin พวกนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล่น มันไม่ได้มีราคาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนพวกเหรียญตัวติดผลิตน้อยเลยนะครับ ตัวนี้ เล่นกันเฉพาะกลุ่มนะครับ ก็อาจจะขายยากหน่อยนะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่สนใจหรือไม่ชอบจริงๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ค้นหาแล้วก็เก็บกันนะครับ ก็ถ้าร้อย ร้อยห้าสิบอ่ะผมรับซื้อได้นะครับ เก็บเยอะๆ มีสักสิบเหรียญก็ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย ละนะครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำหนักมันจะเกินชัดเจนนะครับ น้ำหนักจะเป็นตัว บ่งบอกนะครับ คุณสมบัติของเหรียญได้ดีที่สุดนะครับ แท้ปลอมดูน้ำหนักนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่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 น่าจะปลอมหรอก ดูจากบล็อกนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าเนื้อโลหะ มันมันน่าจะมีผิดปกติหลุดมานะครับน่าจะเป็นพวกอันเนี้ยอ่าอันนี้ให้ดูอีกอันนี้คือเหรียญตัวเปล่านะครับยังไม่ได้ขึ้นรูปนะครับอาจจะเป็นเพราะเหรียญตัวเปล่าที่มีอ่า ไม่ได้มาไม่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็หลุดหลุดเข้ามานะครับ เนี่ยตัวเนี้ยเหรียญตัวเปล่านะครับจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับเหรียญยังไม่ได้ไม่ได้ขึ้นรูปนะครับไม่มีฟันเฟืองนะครับตัวนี้ก็รับซื้อนะครับเหรียญละร้อยร้อยห้าสิบถ้าใครมีก็ ทักมาได้นะครับอันนี้ก็คือมีส่งมาขายบ้างนะครับเหรียญตัวเปล่า นะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะครับต้องชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเป็นเหรียญตัวเปล่าหรือว่าเป็นเหรียญชำรุดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ก็เจอก็เก็บไว้ได้นะครับ ก็ลองดูพื้นลองดูผิวเหรียญนะครับแล้วก็ ชั่งน้ำหนักดูชั่งน้ำชั่งน้ำหนักจะเป็นอะไรที่แบบ ชัดเจนที่สุดอะชั่งน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับก็ ลองลองดูคลิปของผมดูนะครับถ้าผมพูดเร็วไปหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับก็ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าไม่เข้าใจอีกก็ ทักมาสอบถามผมได้เป็นการส่วนตัวนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ อ๋อติด ไลน์ ไอ ดี เก่านะครับตอนนี้ใช้ saranrom แปดแปดแปด นะครับ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับ นี่ก็มาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่งบาทที่รับซื้อนะครับก็ หลักๆเลยนะครับปีสองเก้า ทั้งช่อฟ้าสั้นและก็ช่อฟ้ายาวนะครับแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทนะครับพระเศียรตรงนะครับอันนี้คือผมไม่มีตัวอย่างพระเศียรตรงนะครับผมแบ่งปันให้ Fc ไปนานแล้วนะครับยังยังไม่ค่อยได้เข้ามาเลยนะครับช่วงนี้ นี่นะครับถ้าใครมีก็ส่งมาขายหน่อยนะครับ พระเศียรตรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็อีกตัวนี้นะครับ ตัวหนานะครับ ข้อสังเกตนะครับจะพบเจอบ่อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่ง เหรียญที่ผมได้มาเป็นปีหกสองหมดเลยนะครับเนี่ยหกสอง หกสอง หกสอง นะครับหกสอง เนี่ยหกสองหมดเลยนะครับน้ำหนักเกินนะครับเพื่อนๆลองลองสังเกตดูนะครับ สังเกตความหนาก่อนนะครับเนี่ยความหนาจะผิดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ น่าจะชัดนะครับตัวนี้ ความหนานะครับแล้วก็เพิ่มความชัวร์ด้วยการชั่งน้ำหนัก ลองลองลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆตัวนี้ นี่นะครับตัวหนาหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ๋ออีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็รับซื้อนะครับเหรียญตัวเปล่านะครับตัวนี้เป็นตัวเปล่าของเหรียญหนึ่งบาท ซีรีส์ใหม่นะครับผมมี ของซีรีส์เก่าก็มีตัวนี้จะเป็นตัวเก่าแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับตัวนี้น้ำหนักจะประมาณ สามจุดสี่ กรัมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็เก็บนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปประกาศรับซื้อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถ้าทำคลิปไปแล้วกลัวจะโดนแบบ โดนเหรียญเจียเหรียญชำรุดส่งมานะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแบบนี้จริงๆ เป็นเหรียญแท้นะครับ ก็ลองส่งมาได้นะครับ ผมรับซื้อ ผมชอบเก็บ หลักๆอ่ะเบื้องต้น แรกๆเลยผมก็ชอบชอบเก็บเหรียญแปลกเหมือนกันนะครับ พวก Error Coin นะครับ แต่ว่ามันมันค่อนข้างจะน้อย ก็เลยเน้นทางเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยพวกนี้มากกว่านะครับ นี่นะครับ ปีสองเก้า รับซื้อหลักๆเลยนะครับ แล้วก็พระเศียรตรง แล้วก็ตัวนี้ตัวหนานะครับ ซีรีส์ใหม่ตัวหนาน้ำหนักเกินนะครับ ก็รับ แล้วก็เหรียญตัวเปล่าก็รับนะครับ แต่ว่าจะรับซื้อไม่สูงนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ลองเก็บดูได้นะครับ ถ้าไม่ขายก็เก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่ามันมีราคา ถ้ามีเยอะๆ ต้องการใช้เงินก็ขายได้นะครับ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ ก็หวังว่าคงจะมี สาระแล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปของผมบ้างนะครับ ฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ไลน์ ไอ ดี saranrom แปดแปดแปด นะครับ ตอนนี้ติดต่อไลน์นี้ก่อนนะครับ ไลน์ ไลน์เก่าคือมันแบบ ผมติดต่อเพื่อนๆไม่ได้ เพื่อนๆส่งข้อความให้ผมได้แต่ผมจะตอบไม่ได้เลยนะครับ ส่งข้อความให้เพื่อนๆกลับไป ก็จะมองไม่เห็นนะครับ ผมลองลองส่งให้กับเครื่องเครื่องของผมเองอีกหนึ่งเครื่อง ก็คือมองไม่เห็นนะครับ ก็แสดงว่าโดนโดนโดนแอปไลน์มันบล็อกนะครับ ก็มาใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำไลน์เพิ่มอีกหนึ่งไลน์นะครับ สำรองไว้เรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่ขาดการติดต่อนะครับ จะได้ซื้อเหรียญเพื่อนๆได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญหนึ่งบาท ที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ รับซื้อไม่เยอะครับ รับซื้อแค่นี้ครับ นี่นะครับ หลักๆก็ปีสองเก้าแล้วก็หนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมออกมานะครับ ถ้าถ้ามีก็รับซื้อ เพื่อเพิ่มการค้นหาของเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Saranromcoinchannel นะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ